ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลของครูบลูค่ะ วันนี้นะคะครูบลูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูบลูก็มีคุณครูแก้วนะคะ มาช่วยพาเด็กๆนะคะทำกิจกรรมนี้กันนะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าครูแก้วจะพาเด็กๆทำอะไรไปกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแก้วอีกแล้วนะคะ ในหน่วยของของเล่นของใช้ วันนี้ครูแก้วก็จะมีนิทานเล่าไปวาดไปมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆสามารถเตรียมกระดาษแล้วก็ดินสอวาดตามไปพร้อมกับครูแก้วได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราวาดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูกันว่ารูปที่เราวาดเนี่ยจะเป็นของใช้หรือว่าของเล่น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานวาดไปเล่าไปเรื่อง โจ๊กแสนอร่อยของภูริคุง นานมาแล้ว มีคุณพ่อ และคุณแม่ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีลูกน้อย ชื่อว่าภูริคุง ภูริคุงเป็นเด็กน่ารัก เรียนเก่ง กินเก่ง ภูริคุงชอบกินโจ๊กของคุณแม่ วันหนึ่ง คุณแม่บอกว่า คุณพ่อวันนี้แม่จะทำโจ๊กให้กับภูริคุงกิน พ่อช่วยไปหาฟืนในป่าให้แม่หน่อยนะจ๊ะ พ่อก็บอกว่าได้จ้าแม่ พ่อเดินเข้าป่า ไปหยิบกับกิ่งไม้กิ่งที่หนึ่ง กิ่งไม้กิ่งที่สอง กิ่งไม้กิ่งที่สาม และกิ่งไม้กิ่งที่สี่ นำกลับมาให้คุณแม่ หลังจากนั้น คุณแม่ก็บอกภูริคุงว่า ภูริคุง เดินไปหยิบไข่ไก่ในตู้เย็นให้แม่หน่อยจ้า เอามา4 ฟองนะ ภูริคุงก็บอกว่า ได้ครับแม่ ภูริคุงเดินเข้าไปในตู้เย็นและหยิบไข่ไก่ฟองที่หนึ่ง ไข่ไก่ฟองที่สอง ไข่ไก่ฟองที่สาม และไข่ไก่ฟองที่สี่ เมื่อภูริคุงหยิบไข่ไก่ครบแล้วก็นำไปให้กับคุณแม่ คุณแม่กำลังทำโจ๊กอยู่ในครัว ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้าน โจ๊กของคุณแม่ประกอบไปด้วย ข้าว เม็ดสวยๆ เต็มหม้อไปหมดเลย แล้วในหม้อก็ยังมีเนื้อไก่ชิ้นเล็กๆแบบนี้ เต็มหม้อเลย มีข้าว มีไก่ แล้วก็มีผักชิ้นเล็กๆ แบบนี้ เมื่อโจ๊กเสร็จแล้ว คุณแม่ก็ยกชามโจ๊กไปเสิร์ฟให้กับคุณพ่อ ยกชามโจ๊ก เสิร์ฟให้กับคุณลูก ทุกคนนั่งรอกินโจ๊กของคุณแม่อยู่ที่โต๊ะอาหาร ทุกคนยิ้มดีใจที่จะได้กินโจ๊ก ตาเป็นประกายกันทุกคนเลย เมื่อเห็นโจ๊กของคุณแม่ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับนิทานวาดไปเล่าไปในวันนี้ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเด็กๆวาดแล้วเนี่ยมันคืออะไรกัน เก่งมากค่ะนี่ก็คือกระถางต้นไม้นั่นเอง กระถางต้นไม้นะคะใช้ในการตกแต่งบ้านตกแต่งสวน เด็กๆมีต้นไม้กันบ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆมีต้นไม้ปลูกที่บ้านวันไหนถ่ายรูปมาให้ครูแก้วดูบ้างนะ สำหรับวันนี้ครูแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สรุปแล้วครูแก้วพาเด็กๆวาดรูปอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะครูแก้วพาเด็กๆวาดรูปกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะ เอ๊ะและกระถางต้นไม้นี่เป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆถ้าใครรู้แล้วนะคะ ส่งคำตอบมาให้ครูบลูในไลน์ ห้องเรียนด้วยนะ แล้วอย่าลืมนะคะ วาดรูปตามครูแก้วส่งมาให้ครูบลูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ YouTube ห้องเรียนครูบลูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ